แค่ธรรมดาเป็นผบ.กองหลังก็คงจะมีเรื่องอะไร
มีความจำเป็นยังไงคะเราถึงต้องประกาศพรบความมั่นคงในการดูแลกลุ่มผู้ค่ะ
จริงๆพรบเป็นกฎหมายที่เรื่องของการป้องกันเหตุนะครับเพื่อจะ ให้การชุมนุมเป็นด้วยความเรียบร้อยนะครับ เพื่อระงับยับยั้งเหตุการณ์อาจจะบานปลายได้ก็ ออกมาเพื่อจะให้บ้านเมืองเรียบร้อยมาก
อืม
ก่อนหน้านี้มีการประเมินว่าจะมีผู้ร่วมชุมนุมประมาณ 5,000 คนนะครับถึงขั้นต้องใช้พรบมั่นคง
จริงๆแล้วเนี่ยสามารถจะมากกว่านั้นครับจากครั้งหนึ่งที่เรามีนะครับ ก็เกรงว่า ถ้าเราไม่มีกฎหมายไว้ในการดูแลเนี่ยอาจจะ บานปลายได้นะครับกฎหมายนี้ออกมาเพื่อจะให้การชุมนุมเนี่ย เป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งผู้ชุมนุมก็เดินทางมาประชุมได้ รวมตัวได้การ ตาม โดยสงบ
จะมีการประกาศพื้นที่หวงห้ามไหมครับ
มีครับ
ตอนนี้กำหนดแล้วยังครับเป็นจุดใดบ้างครับ
อันนี้ก็คงรายละเอียดคงอันนี้ก็คงจะต้อง พิจารณาอีก
ค่ะเราประเมินกลุ่มผู้ชุมนุมไว้เท่าไหร่อะคะที่จะมาชุมนุมในครั้งนี้อะค่ะ จำนวน
โดยหลักการตอนที่จากข่าวสารที่ตรงกันหลายฝ่ายก็ พิจารณาอย่างต่ำประมาณ 5,000 คนแล้วก็อาจจะมากขึ้นไปตามลำดับ
อืม
นะครับ
และการที่เลขาพรรคประชาธิปัตย์กับสสประชาธิปัตย์บอกว่าจะเป็นแกนนำผู้ชุมนุมเองนี่มันมีผลต่อการเพิ่มยอด ผู้ชุมนุมมากน้อยแค่ไหน
ก็มี ผมเกรงว่าคนเมื่อมาเยอะๆเนี่ย อาจจะมือที่สามเนี่ยทำให้เกิดสถานการณ์ได้จริงๆแล้วในกฎหมายออกมาเพื่อให้การชุมนุมเรียบร้อยมากกว่า
อืม อืมการใช้พรบหมายถึงว่าเราจะกำหนดเขตที่ไม่ให้เข้าไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปในจุดไหนบ้างอะคะตรงนี้
หลักๆคงเป็นสภามากกว่าสภา
อืม
กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มต่างๆมีความเชื่อมโยงกันไหมครับหมายถึง
อันนี้ค่อยละเอียดด้วยโอเคกันการเรียน
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวนะครับ
นะครับ